ช่วงนี้ทาง ทีมเราเน้นไปตรงไหนยังไงครับ
ก็ตอนนี้ก็ทางทีมผมและพรรคประชาชนเนี่ยก็จะอาศัยลงพื้นที่ไปเคาะประตูตามบ้านเรือนตามชุมชนนะครับเป็นหลักเพื่อนำเสนอนโยบายเพราะว่าตอนนี้นโยบายเราคลอดออกมาละนะครับเป็นนโยบายอยู่ม่วนกินดีมีสุขซึ่งเต็มไปด้วยโครงการที่จะทำถึง73โครงการด้วยกันนะครับก็ต้องอาศัยระยะเวลาในการนำเสนอให้มันตรงกับกลุ่มที่เขาต้องการครับผม
นโยบายค่อนข้างเยอะแบบนี้เนี่ยมันมีกลุ่มไหนที่เราจะโฟกัสเป็นพิเศษเพื่อให้ชาวบ้านเขาได้รับทราบค่อนข้างไว
ก็
ช่วงนี้ไหมครับ
เราจะอาศัยว่านโยบายเราครอบคลุมครับทีนี้เราก็จะเลือกหัวข้อที่ตรงกับ ตัว ประชาชนกลุ่มนั้นๆสมมติว่าเราไปคุยกับกลุ่มคนชราผู้สูงอายุเนี่ยครับเราก็จะนำนโยบายเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพแล้วก็ผู้สูงอายุเข้าไปคุยในขณะเดียวกันถ้าเกิดว่าเราไปคุยกับผู้ประกอบการเนี่ยครับก็จะเป็นนโยบายเกี่ยวกับเศรษฐกิจการกระตุ้นเศรษฐกิจของเมืองให้คึกคักอีกครั้งอะไรประมาณนี้
มีอะไรเร่งด่วนไหมครับที่ควรจะต้องดำเนินการแรกๆเลย
ทุกๆครั้งที่ลงพื้นที่ก็จะได้รับเสียงสะท้อนนะครับส่วนใหญ่เป็นเรื่อง สาธารณูปโภคพื้นฐานโครงสร้างพื้นฐานซึ่งในเมืองของเราก็ต้องยอมรับว่ายังไม่เรียบร้อยนักนะครับนโยบายเร่งด่วนจำพวก ถนนทางเท้าแล้วก็เรื่องน้ำท่วมขังก็นะครับก็จะเป็นสิ่งที่เราคิดว่าถ้ามีโอกาสได้เข้าไปทำเทศบาลนครเนี่ยก็จะเป็นสิ่งแรกๆที่เราจะดำเนินการโดยเร่งด่วนครับ
ครับ ในช่วงเทศกาลสงกรานต์จะมีแกนนำหรือว่าใครมาลงพื้นที่มาช่วยหาเสียงให้กับทีมของเราไหมครับ
มีครับก็ได้รับประสานจากทาง พรรคประชาชนจังหวัดสาขาเชียงใหม่นะครับว่าเดี๋ยวจะมีแกนนำคนที่พวกคุณก็รู้ว่าน่าจะเป็นใครนะครับหลายๆท่านนะครับก็อาจจะเป็นหัวหน้าพรรคนะครับหรือว่าอีกท่านหนึ่งนะครับอดีตอย่างเงี้ยครับก็แต่ว่ากำหนดการยังไม่แน่ชัดว่าจะไปจุดใดบ้างนะครับแต่รับรองว่ามีสีสันแน่นะครับและในขณะเดียวกันก็ ผู้ช่วยหาเสียงของผมคุณธนาธรนะครับก็มาร่วมลงพื้นที่ทุกสัปดาห์นะครับเบื้องต้นก็จะเป็นทุกเย็นวันพุธสถานที่ก็คงจะแจ้งกันให้ทราบอีกครั้งครับ
คุณพิธาจะมาไหมครับ
มีโอกาสมาครับมีโอกาสมา
ครับจะฝากถึงชาวเชียงใหม่ยังไงบ้างไหมครับ
ก็ฝากถึงพี่น้องประชาชนชาวเชียงใหม่นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ที่มีบ้านอยู่ในเขตเทศบาลนครนะครับวันที่ 11 พฤษภาคมนี้นะครับเรามีเลือกตั้งเทศบาลนครเชียงใหม่นะครับฝากพรรคประชาชนนะครับผมนายกธีรวุฒิแก้วฟองหมายเลข2นะครับแล้วก็สทของเราทุกแขวงนะครับหมายเลข13ถึง18นะครับเหมายกแผงเลยนะครับเพื่อจะได้ทำเทศบาลนครให้กลายเป็นของประชาชนครับ ขอบคุณครับ